สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเสน่ห์จันทร์นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเสน่ห์จันทร์อะไรกันนะคะ อันนี้คือ ที่ได้มาก็เป็น เป็นหัวนะคะ คือไม่มีไม่มีต้นเลยนะคะ แล้วก็มาตัดเป็น ตัดเป็นแว่นแว่นแล้วก็ปักไว้นะคะ อันนี้ค่ะ เขาก็เลยแตก แตกหน่อขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ พอแตกขึ้นมาแล้วสวยมากเลย จาก ก่อนหน้านี้คือไม่ไม่ได้คิดว่าเขาจะสวยขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะจาก ลำต้นเขานะคะ ฝังไว้ในดินแล้วก็ก็แตกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มสวยมาก เพื่อนๆเราทราบไหมคะว่าตัวนี้เขาเรียกเสน่ห์จันทร์ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์แดงหรือเสน่ห์จันทร์ขาวยังไงไม่เข้าใจนะคะ ใครมี คำแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะคะ และนี่คือ ก็ต้นที่นำมาปลูกในกระถาง ที่จริงก็แขนงเท่าต้นเมื่อกี้นะคะ เท่ากันเลยกับที่ในถุงเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วพอเราแยกกระถางแล้วมาดูแลแบบนี้นะคะ ก็สวยเร็วมากเลยค่ะ เลี้ยงง่ายด้วย ก็ลำต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยลำต้นคือก้านก็จะแดงนะคะ เนี่ย ก้านแดง แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวหรือจันทร์แดงใครทราบช่วยบอกด้วยนะคะ ก็เพิ่งจะมา สนใจเพราะว่ารู้สึกว่าเสน่ห์จันทร์ตัวนี้จะมาแรงอยู่ช่วงนี้ก็เลยเป็นไม้กระแสก็เลยนำมาให้เพื่อนๆ ดูกันนะคะว่าต้นนี้ ใช่เสน่ห์จันทร์แดงหรือจันทร์ขาวยังไงช่วยบอกด้วยนะคะ และสูตรที่ดูแลเสน่ห์จันทร์ก็สูตรเดียวกันกับบอนสีนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ มีน้ำนะคะ มีน้ำหนึ่งขันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆตวงง่ายนะคะ ก็มีผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็คือตัวนี้นะคะ เป็น เป็นซุปไก่นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ซุปไก่ก็พอดีมันกินเหลือนะคะ ก็เลย เหลือแล้วเราก็เอามาใช้มันเป็นประโยชน์นะคะ ประมาณแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือ แค่แค่นี้ค่ะ แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เสน่ห์จันทร์เขาชอบนะคะ ก็ลองทำแล้วรู้สึกว่าเออเขาอ้วนดีมากเลย ก็เลยเนี่ยสูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแค่นี้เลยตักน้ำรดอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็รดแบบนี้เลยนะคะที่ทำอยู่นะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คือเร่งราก เร่งใบ แล้วก็ดินก็จะเขียวฉ่ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าความที่เขาสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะ ดูแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะดินก็จะ เขียวเลยนะคะที่ทำก่อนหน้านี้นะคะ ทำไว้แล้วนะคะ นี่แหละใช้สูตรนี้เลย นะคะ แล้วสูตรนี้ก็สามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้อื่นได้ด้วยนะคะ รดได้หมดเลยนะคะ จะเป็นคล้า หรือต้น อื่นๆนะคะ ไปดูกันนะคะ และนี่ก็คือต้นเล็กๆก่อนหน้านี้ที่ไม่มีนั่นนะคะก็ทำแบบนี้ค่ะ เขาก็จะสดชื่นแล้วก็โตเร็วมากๆนะคะ ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะรดแบบนี้ได้เลยนะคะบอนสีอะไรทำได้หมดนะคะ รดแบบนี้เลยนะคะ ทำให้เขาสดชื่นนะคะ แล้วก็ ทำต่อเนื่องได้นะคะตัวนี้คืออาทิตย์สองสามวันนี่รดได้นะคะ ไม่ได้ อะไรมากมายนะคะแล้วก็เหมือนจำพวก บอนสีที่เราเพิ่งเพาะนะคะ เนี่ยเหมือนเราเพิ่งเพาะแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะอันนี้โดนแดดนะคะเพิ่งยกมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ถ้าเหมือนเขาเหี่ยวเยอะๆเราก็ลดไปเลยนะคะ ก็ดูแลเขา เนี่ยค่ะ เหมือนบำรุงให้เขานะคะ ใส่ไปในนี้เพราะว่าซุปไก่ก็เป็นตัวบำรุงอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ให้เขาแตก นะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะ จากนั้นค่อยรดน้ำนะคะรดน้ำนิดนึงนะคะรดน้ำให้เขานิดนึงนะคะก็รดน้ำให้เขานิดนึงนะคะ เหมือนว่า เขากินอาหารเราต้องกินน้ำนะคะ จะทำให้เขาไม่เฉานะคะ ตัวบำรุงนะคะตัวนี้คือบำรุงเลยทำให้เขาอ้วนขึ้นนะคะ เสน่ห์จันทร์นะคะเป็นไม้ยอดฮิตที่สามารถ ทำ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคนที่สนใจไม้ยอดฮิตกันนะเยอะนะคะ และตอนนี้ก็เป็นไม้ฮิตติดกระแสกันอยู่ก็เลยนำตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เสน่ห์จันทร์แดงหรือจันทร์ขาวตัวนี้เพื่อนๆที่เริ่มจะเริ่มปลูกใหม่ๆ ก็ลองนำสูตรตัวนี้ไป ทำดูนะคะ เพราะว่าต้นนี้ที่ทำแล้วเขาโตเร็ว ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้สังเกตและไม่ได้สนใจ ทำสูตรรดบอนสีแล้วก็รดให้เขาด้วย โดยที่ไม่ได้สังเกตนะคะ เขาโตเร็วมาก โตแล้วก็แตกแขนงเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเริ่มแตกแขนงขึ้น ก็เลย ดูแล้วช่วงนี้เป็นไม้ยอดฮิตก็เลยเอ่อลองทำมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าที่เราเลี้ยงมาก็ใช้สูตรบอนสีตัวนี้รดให้เขาได้เหมือนกัน สามารถแตกกอเร็ว แล้วก็ใบก็จะโตเร็วขึ้นมาก ก้านอะไรก็จะสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นจริงๆ เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ คนที่เลี้ยง เสน่ห์จันทร์อยู่ตอนนี้นะคะ เริ่มที่จะขยับขยายแล้วก็ ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรที่บอก เนี่ยกิ่งก้านก็ใบใหญ่ โตเร็ว ลองดูเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เปรียบเทียบได้เลยนะคะ ระหว่างต้นนี้กับต้นโน้น ต้นนี้คือจะได้ ทำเยอะนะคะ ใส่ให้เขาเยอะ ก่อนหน้านี้คือบำรุงต้นนี้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่ใกล้บอนสี แล้วก็ต้นโน้นก็จะใช้รดน้ำธรรมดา แต่ต้นนี้จะพิเศษ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นว่า การที่เราทำสูตรนี้ สูตรรดน้ำแบบนี้เขาโตเร็วมากๆ จน มองเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าใบก็สวย ก้านก็ยาว โตเร็วมาก แล้วก็ต้องอยู่ในร่มนะคะ ก็ชอบในร่ม ที่เลี้ยงไว้คือในบ้านหน้าบ้านนะคะ ไม่ได้โดนแดดจัดนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ